ที่มีแฟนคลับมากมาย และมี ดวงใจคนสวยอยู่เคียงข้าง ถึงได้คิดถึงว่าจะต้องทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเรียนเชิญค่ะคุณบอย
คืออันดับแรกผม อยากมีสินค้า
ค่ะ
อยากขายของครับ
ค่ะ
อยากขายของแล้วทีนี้ความจำเป็นก็มาเช็คในสิ่งที่เราเราตัวเองเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ค่ะ
ว่าเราเป็นคนชอบอะไร แล้วเราเป็นคนรักอะไรที่สุดก็เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอาง
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นศิลปินใช่ไหมฮะเป็นศิลปินเป็นนักร้องนักแสดงอะไรประมาณนี้ก็ต้องดูแลตัวเองก็ต้องหาเครื่องสำอางที่ที่มันดีครับทั้งแชมพูทั้งครีมอาบน้ำทั้งทุกอย่างทั้งเครื่องแต่งหน้าทั้งอะไรและทีนี้เรามีความรู้สึกว่าบอยเคยเจอปัญหาเรื่องผมเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเสียมากเพราะว่าผมต้องทำต้องเซ็ตทุกวันต้องเจอเครื่องใดทุกวันต้องเจอต้องรีดทุกวัน
ค่ะ
บางทีงานบางวันในสามรอบก็ต้องทำสามครั้ง
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับและทีนี้ผมเสียเคยมีผมเสียจนจนปีหนึ่งอะครับบอยต้องตัด skinhead เลย เอาผมออกหมดเลยครับ
จริง เพราะว่าเสียมาก
เริ่มต้นใหม่ ใช่ครับเพราะผมเสียมาก
ค่ะ
ผมสั้นแบบนี้ครับแต่คือมันโดนทำร้ายบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับทั้งเรา นอนไม่เป็นเวลาด้วย
ใช่
ครับต้องทำงานบางทีช่วงช่วง สองสามปีมาเนี้ยต้องทำงานตลอด
ค่ะ
ต้องคิดงานตลอดโดยเฉพาะอยู่ในช่วงทำงานเข้าไปในออนไลน์มันต้องคิดใหม่ต้องบางทีนอนไม่หลับเครียดและทีนี้ผมร่วงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมร่วงเหมือนคนป่วยเลย
คนผมร่วง ตอนนั้นตอนนั้นเจอเจอ หัวใจหรือยังคะ
ยังครับ
ยังนะคะตอนนั้นโอ้โห ตอนนั้นก็ยังเป็นผมร่วงเหมือนคนป่วยเลย
ใช่ครับผมผมตัดสินใจแบบโกนหัวเลยครับ
อืม ค่ะ
เริ่มต้นใหม่นะครับแล้วทีนี้เราเราจากจากประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เราได้ได้ได้เจอในช่วงนั้นนะ
ค่ะ
พอเราอยากมีธุรกิจทำเราก็เลยมองนี่แหละอยากทำแชมพู
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่างนะฮะที่ที่ที่เราสนใจในในการดูแลตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าบอยว่าแชมพูเนี่ยเราเคยเจอปัญหาแล้วแล้วเรามาทดลอง
อืม
ทดลองคือบอยทำตรงนี้กับนักวิจัยกับโรงงานนะฮะหนึ่งปีเต็มๆ
ค่ะ
confirm firm สูตรมาประมาณสี่ห้าเดือน
ค่ะ
ที่ทั้งเอามาให้แอนทดลองใช้ให้แม่แตนทดลองใช้ให้ให้หลานให้ทุกคนในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทดลองใช้ทุกคนเลยนะฮะก็หลังจากที่ confirm แล้วก็นี่เลยครับสูตรทั้งสามตัวนี้นะครับคือคือดีจริงแล้วก็ตัดสินใจเปิดบริษัททำแบบจัดใหญ่เลยแล้วก็ตั้งใจที่จะทำจริงๆให้มันเติบโตครับ
ค่ะ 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 และวันนี้ก็มาถึงเริ่มจากผู้ที่ตัด skinhead นอนน้อยทำงานหนักทุกอย่าง กลายเป็นว่าต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง ด้วยความนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ ในวันที่คิดแล้ว คุณบอยมีใครที่เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณในด้านของการทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ คุณเจอใครปิ้งเข้ามาใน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 ความคิดเลย
อันดับแรกเรื่องเรื่องเรื่องที่จะมาทำแชมพูครับก็ช่วงนั้นก็เริ่มเริ่มคบกับกับแอนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ทำไมคุณหัวเราะอย่างนั้นนะคะ ทำไมคุณหัวเราะแบบว่า
ก็คุยกันเนี่ยครับเราพี่อยากขายของ
ค่ะ
เออแล้วก็พี่ก็คิดว่าพี่จะทำแชมพูนี่แหละมันน่ามันน่าจะตรงกับ
ค่ะ
character เราด้วยที่เราจะสามารถพูดแล้วก็แนะนำให้ให้แฟนเริ่มต้นจากแฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดของเราก็เริ่มเริ่มต้นจากแฟนคลับเรา
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องต้องเชื่อเราเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์เรื่องการผมเสียจนแบบว่าไม่ไม่ ไม่คือคือตัดทิ้งกลกลผมเลยเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถพูดได้แล้วทีนี้ก็บอยก็หาข้อมูลตรงนี้ครับกับนักวิจัยแล้วก็ทดลองสูตรกันมาเนี่ย
ค่ะ
บอยคิดว่าแฟนคลับจะต้องเชื่อเรา
ค่ะ
เพราะว่าแล้วเราก็ไม่อายที่จะพูดเพราะว่ามันมันดีแล้ว
เราใช้เองด้วย
ใช่ครับแล้วทีนี้ก็ก็ปรึกษาพี่ก็นี่แหละจะทำแชมพู
ค่ะ
ดีไหม เป็น
ต้องให้คุณได้ออกมาพูดบ้างว่าในวันที่เขามาขอให้คุณเนี่ยแบบจะทำแชมพูนะจะทำผลิตภัณฑ์นะคุณพูดกับ หัวใจของคุณว่ายังไงคะซอเชิญค่ะ
ชงเก่งมาก <laughs> นะคะ จริงๆแล้วพี่บอยถ้าหลายๆคนติดตามก็จะรู้ว่าพี่บอยเป็นคนขยันมากคืออยู่ในหัวเขาเนี่ยเขาจะคิดแบบว่าเขาอยากทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาซึ่งการขายของนี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ที่เขาอยากจะทำแต่มันก็จะมีหลายๆหลายๆอย่างที่คิดไว้จะเป็นหลายๆหลายๆตัวนะคะแต่ว่ามาตกผลึกที่แชมพู ซึ่งถือว่ามันมันน่าจะเป็นของใช้แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้เองแล้วแล้วถ้ามันดีจริงเราสามารถที่จะพูดแล้วก็ บอกต่อได้ในสิ่งที่มันดีจริงๆอะไรเงี้ยแอนก็รู้สึกว่าเออมันจำเป็นจริงๆนะเพราะว่าเราเราทำผมทุกวันแต่งหน้าทุกวันอย่างแอนมีงานทุกวันเลยจริงๆ คือเราก็ต้องใช้แชมพูซื้อแชมพูอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จำเป็นในชีวิตประจำวันก็มาคุยกับพี่เออหนูก็รู้สึกว่ามันมันดีนะพี่มันมันมันตอบโจทย์เราได้เหมือนกันแล้วก็คิดว่าทุกๆบ้านจะต้องมีอืมก็สนับสนุนค่ะ
ครับพอพอแอนเริ่มเริ่มเริ่มมีใจกับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มเริ่มเห็นด้วยกับการทำแชมพูครับเพราะว่า
อ๋อเห็นด้วย ค่ะ
เราเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะถ้าถ้าถ้าทุกคนแบบว่าถ้าถ้าสองคนตกลงว่าสนับสนุนพี่นะอะไรประมาณนี้มันก็เดินหน้าได้แล้วทีนี้ก็เริ่มแบบปรึกษาน้องชายครับน้องโอนะครับน้องโอน้องชายผมอยู่ที่บูธครับผมใช่หรอ
ค่ะท่าน ค่ะ น้องคุณโอ คุณโอคะ
นี่ฮะ ผมทำสีนี้เลยครับ
ผมทำสีไหนคุณโอขอขอดูหน่อย
เดินเดินมาข้างหน้าหน่อยเดินมาข้างหน้าหน่อย โอ้ยแต่งตัวไม่เรียบร้อยนี่น้องชายเราก็เริ่มแบบหา โรงงานที่มีเครื่องอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนคือคือโรงงานที่เริ่มต้นจากวัสดุแล้วก็เครื่องมือ
ค่ะ
ขั้นตอนในการผลิตนะครับเครื่องมือที่จะใช้ผลิตที่ที่ได้มาตรฐานจริงๆก็ไปเสาะสแสวงหาในกับน้องครับทั้งทั้งทั้งหาใน
ค่ะ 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 เสาะเลย
เว็บไซต์แล้วก็เราก็ไปเจอกันที่โรงงาน
ค่ะ ไปเจอโรงงานโรงงานหนึ่งที่โดนใจ
เลือกประมาณ
อืม
สี่ห้าโรงงานนะครับแล้วเราก็คิดว่าที่นี่ที่เขามีประวัติที่ดีแล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆที่ได้มาตรฐานจริงๆ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับก็ confirm เริ่มต้นกับน้องชายแล้วก็มีพี่สาวครับพี่ดรเอนะครับอังสุมารินนะครับแล้วก็พี่ดรสรันครับก็เป็น
นี่เลยค่ะ ดร
ผู้ประสานงานทุกอย่างเลยรวบรวมข้อมูลต่างๆ
ค่ะ โอ้
ที่เราก็คือบอยมีงานทุกวันนะครับมีงานแสดงทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะสามารถแบบขับเคลื่อนตัวนี้สำคัญอีกสองท่านหนึ่งก็คือพี่พี่ชายแล้วก็พี่สาวของผม
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือช่วยกันเก็บรายละเอียดต่างๆก็จนจนสำเร็จเป็นผลิตภัณฑ์ในวันนี้ครับ
กลายเป็นทีมที่เข้มแข็งขึ้นมา เราพร้อมแล้ว เราได้โรงงานแล้ว เราได้ทุกอย่างแล้ว แล้วสูตรแต่ละอย่างที่คุณต้องแยกออกมา ทำไมต้องมี skincare ทำไมต้องมีเคราติน ทำไมต้องมี conditioner แนวนี้ซอคิดเองหรือว่าบอสคิดเองคะ
เอ่อบอยก็สำรวจจากจากประชาชนทั่วไปที่ใช้แชมพูก็จะมีบางบางท่านที่ชอบ
ค่ะ
เป็นความธรรมชาติ
ค่ะ
ครับสูตรออร์แกนิกตัวนี้ฮะก็จะเป็นแบบธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะหอมแบบนุ่มๆไม่ได้หอมเยอะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ออร์แกนิกนะคะ
นะฮะก็จะ ใช่ครับอ๋อตัวนี้ออร์แกนิกก็คือสำหรับคนที่แบบ ชอบความเป็นธรรมชาติใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติรักษาโดยที่ไม่ผสมสารเคมีแล้วก็ไม่ผสมซิลิโคนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
ที่ที่สูงขึ้นมาหน่อยแต่เป็นธรรมชาติล้วนๆครับ
ก็คือคำว่าออร์แกนิกมันเริ่มต้นตั้งแต่การวัตถุดิบหรือว่าเรื่องของวัตถุดิบต่างๆ เขาต้องปลูกแบบออร์แกนิก
ใช่ครับ
จะมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าจะไม่ได้เลย
ครับ
ดังนั้นเองราคาก็เลยขยับขึ้นมานิดนึง แต่ถือว่าผู้ใช้จะไม่เกิดเรื่องของสารตกค้างในร่างกาย
ใช่ครับ
ไปจนถึงเรื่องของการใช้ถูกต้องไหมคะ
ในพศนี้ต้องบอกว่าคือคนรักสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
รักสุขภาพ โดยเฉพาะพี่ๆแม่ๆที่เริ่มเริ่ม มีอายุเพิ่มขึ้นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปี
ค่ะ
เริ่มที่จะมาหันกลับมาดูแบบอะไรก็ได้ที่มันเพื่อสุขภาพเราจริงๆนะฮะเราก็ทำตัวนี้มาครับออร์แกนิกแชมพูบอสแคร์นะครับสูตรเคราตินนะฮะก็จะ
ค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับ สาวๆหรือหนุ่มๆที่ชอบแฟชั่นชอบทำสี
ค่ะ ชอบทำสีเดียว
ผมเสียนะฮะชอบเซ็ตผมอย่างเช่นเหมือนของบอยเนี่ยของของแอนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับที่ที่ต้องทำต้องเจอกับความร้อนอยู่ทุกๆวันอะไรประมาณนี้ฮะก็จะ
ค่ะ
ตัวนี้เลยครับเคราตินก็จะมีทั้ง
ค่ะ
conditioner แล้วก็แชมพู
ค่ะ
ครับ ครับ
ทั้งหมดทั้งสามอย่างในผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้
ครับ
โรงงานได้แล้วมีผู้ที่ดูแลแล้วก็มีทีมงานที่ปรึกษาทั้งหมดทีมเข้มแข็งแล้วเราพูดถึงในเรื่องของแขกรับเชิญที่อยู่ด้านข้างคุณบอยสำหรับท่านแรกที่เป็นท่านนายแพทย์ คุณหมออาร์ต เข้ามาดูแลเรื่องอะไรหรือว่าคุณหมออาร์ตมี บทบาทอะไรในผลิตภัณฑ์ของเราบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผมผมก็